ไม่ได้ลดหลายเนาะก็เลยว่า ถ้าเราเปิดทยอยเปิดไปเรื่อยๆคือ เปิดครั้งละ40 50ใบ50ต้นครับ ซื้อมา50ใบ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สวนยางไร่ธัชนนท์ครับไร่ธัชชานนท์ครับ เจอกันคลิปนี้ช่วง ค่ำๆบ่ายๆครับ 3-4 โมงแรกแล้วครับผมพอดีว่าจะมาเปิด หน้ายางครับเปิดหน้ายางเปิดหน้าสูงเนาะหน้าใหม่ หน้าใหม่ครับด้านบนนี่ครับ อันนี้มันเหลือ อยู่ช่วงมีดหนึ่งครับก่อนสิฮอดโค่นเท้าสร้างตีนสร้างเพิ่นนี่เนาะ ปัจจุบันนี้ผมว่า ถ้าเราจะรอเปิด ต่ำๆประมาณคืบนึงยังเสีย มันก็สิ ได้ซื้อถ้วยพร้อมกันเบิดครับประมาณ400กว่าใบพุ่นเพราะว่ายางผมเปิด ระดับความสูง เท่ากันหมดเลยเท่ากันหมดทุกต้น แต่มีบางต้นที่เป็นต้นแรกก็ลดลงมานิดนึงประมาณสัก 4-5 เซนเองครับไม่ได้ลดหลายเนาะก็เลยว่า ถ้าเราเปิดทยอยเปิดไปเรื่อยๆคือ เปิดครั้งละ40 50ใบ50ต้นครับ ซื้อมา50ใบเงี้ย ทยอยเปิด แป๊บนึงให้มันได้สัก1นิ้ว หน้ายางที่เปิดมาให้ได้สัก1นิ้วครับหรือประมาณ2นิ้วมือสิครับ แล้วค่อยปิดเนาะ แล้วก็ปิดแล้วก็ย้ายถ้วยไปเปิดต้นอื่นไปเรื่อยๆครับ แล้วก็จะกรีดเพียงหน้าเดียวหน้าล่างหน้าเดียวหน้าบนก็ปิดไปเลยนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดต้นทุน ในการซื้อถ้วยครับ แต่ในการเปิดกรีดที่ผมสิเลือกเปิด หน้าฝั่งขวานะพี่น้องเนาะ ครับ อันนี้เป็นหน้าเดิมครับ นี่เป็นหน้าเดิมเนาะเดี๋ยวผมจะเลือกเปิดหน้าฝั่งขวานี่เนาะ หน้าฝั่งขวาเพราะว่ายังครับเพราะว่าท่อน้ำยางกับหน้าฝั่งนี้ครับ มันจะไหลว่างสิเนาะ ทางนี้จะได้รับน้ำยางเต็มๆครับ แต่ทีนี้ถ้าเราเปิด ถ้าเลือกเปิดฝั่งซ้ายแบบเนี้ยฝั่งซ้ายนี่ครับบางเทื่อ เวลา เรากรีดมาถึง ตรงหน้ายางเดิมนี่ครับ เราเปิดจังสีเนาะเปิดฝั่งนี่เนาะมันไหลบ้างสีไหลบ้างสีเนาะครับ มันมาชนหน้ายางเดิมนี่ตรงนี้ ผิวยางยังสั่งผิวก็เต็มที่ครับเปลือกยางยังไม่โตไปเต็มที่เนาะยังไม่ขยายเต็มที่แล้วมันจะทำให้น้ำยางเขาออกหน่อยครับเผลอๆ ถ้าจุดไหนที่มีรอยบาดแกนไม้เยอะๆจะบ่ออกเลยครับผมน้ำยางจะไม่ไหลมาเลยเนาะมันไม่มีท่อมาเนาะครับ ก็เลยเลือกเปิด หน้าฝั่งขวานี่ครับ ฝั่งขวาหมายถึงหันหน้าเข้าฝั่งขวาเนาะถ้าหันหน้าออกก็ฝั่งซ้ายมือครับน้ำยางมันจะไหลมาจังสี่ครับ ตามหลักวิชาเพิ่นเนาะ โอ <laughs> เคครับพี่น้องเลือกทำงานกัน เลือกเปิดสูงนิดนึงครับคุณละ เพราะว่าของเก่าผมเปิดได้แค่เม็ดเดียวเองเนาะ พยายามชักเสร็จเนี่ยมันตรงกับจุดเดิมครับหน้าเดิมเราเนาะมันจะสวยครับตรงกันนะครับเนาะ ขึ้นนิดหน่อยเอา แบงหนาที่เหลือนี่ มันเหลือประมาณ2 คืบแล้วครับ เหลือประมาณ2 คืบผมก็จะแบ่งครึ่งไปเลยครับ เอาคืบหนึ่งไปเลย ไปกันครับ เห็นบ่พี่น้อง เปิดกันอีกมุมครับ <laughs> ขากล้องบ่มีครับมือนี้ ก็เลยต้อง ตั้งกล้องเอาครับมีตากล้องนะตากล้องไม่ว่าง กล้องมาทำงานกลางวันครับ คือมากรีดยาง ถ้าช่วงเช้าได้อยู่ให้ตากล้องถ่ายให้ได้อยู่ครับ ตากล้องก็เป็นอื่นก็ได้ครับ <laughs> แฟนผมนี่แหละมะลิครับ ก็ต้องขีดยากครับเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ปิด แต่มันได้หอดสักสองประมาณนี้ครับ เพราะว่าหรือว่าน้ำยางเริ่มไหลดีนะพี่น้องเนาะ ก็ปิดไว้ครับแล้วก็ย้ายถ้วยไปเปิดต้นใหม่เนาะ เป็นจังสีไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะครบทุกต้นหมดแหละ ว่าต้นทุนในการซื้อสวยก็แพงนี่ครับตัวละใบละ5 บาทรุ่นเนี่ย ตัวนี้5 บาทครับยางหนา คนว่าที่ว่าคือเปิดสูงแท้ เปิดสูงก็ดีกันแล้วครับมันจะ กินได้หลายปีนะ ถ้าเปิดต่ำไปก็ มีคอมเมนต์ถามก็เปิดต่ำแท้ เปิดต่ำไปนะเปิดยางสาว <laughs> มีคนทัก ไปพี่น้องก็ดี กันดีครับไปกันดีครับ มันจะย้อนเสียงเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องขีดเลือดนะครับขีดพ่อให้เราเห็นเนาะ คืบนึงครับ ขึ้นหน่อย ตามไปอยู่ ย้อนแสงพี่น้อง ผมอยู่ในที่ร่มเนาะ ถ้วยตกถ้วยตก ตอกลิ้นครับให้เอาแค่อยู่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตาย <laughs> เดี๋ยวขากล่องพี่น้อง ครับพี่น้อง150ไปเลยคาดว่านะ เอาครับไปครับ โอ้ยมันคือตำอยู่ดอกพี่น้องเอาคือนี่ก็ได้ นี่ เอียงหนาไปเลย กิจหน้าสูงก็ใช้ได้หลายปีครับ หรือคันพี่น้องสิว่าใส่วิธีแบบนี้ก็คือ ไม่ต้องซื้อถ้วยครับเปิดฝั่งซ้าย เปิดฝั่งซ้ายให้มัน แล้วก็ชักร่องให้มันไหลลง มานี่ครับ <laughs> แต่ว่าผมว่า นานๆไปเวลามันมาชนหน้าเดิมมันอาจจะบ่ออกนะพี่น้องเนาะ ไหลแล้ว ต่อเล็กกันครับ ออกเลงจ้ะ <laughs> ปึ๊บ เอาพุดเสย มันก็บ่ดียังสิแหละลวดสองชิ้นแบบนี้ <laughs> เวลาขยับที่ก็ต้องจับชิ้นหลายอัน ชิ้นเดียวก็ ต้องขยับ นี่ครับผมพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ น้องคิดว่าดีมีประโยชน์ก็รบกวนช่วยกันกดไลค์กดติดตามกดแชร์ครับผม เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับแนะนำสำหรับ การเปิดกรีดยางมือใหม่ครับผม หรือว่ามืออาชีพจะดูก็ได้ครับ <laughs> หรือว่าท่าน ไม่ดูก็ไม่เป็นไรครับ ปัดผ่านไปนะครับเนาะ โอเคครับทั้งไงก็ขอบคุณแล้วแหละครับสำหรับ ทุกๆการรับชมครับผมคลิปนี้ลาไปนอนแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ